สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก เรานำทุกท่านมาติดตามสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกเตะส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งตอนนี้เริ่มเก่าแล้วไอ้ที่เด้ย นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ อะลีนามิน X Plus ใครใช้ซิมทรูดูคลิปไฮไลท์และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีกฟรี สแกนได้เลย เริ่มต้นที่อาร์เซนอลครับนำจ่าฝูงต่อไปหลังจากที่บุกไปถลุงไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สี่ ประตูต่อ สอง ครับ พวกเขามี สี่สิบสาม คะแนนจาก สิบหก เกม ทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สะดุดคาบ้านนะครับ ด้วยผลเสมอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไปหนึ่ง
โอ้ห่างเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ประตูต่อหนึ่ง มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลบอกว่าเรารู้ผลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
โอ้แล้วก็มาจากจังหวะโต้กลับที่หลังซอลลี่มาร์ชไม่ได้จบนะครับ
นั่นหมายถึงผลต่อกำลังใจของทีม ก่อนที่จะมาแข่งที่แดนใต้แห่งนี้
อาร์เซนอล ค่อยๆขยับมาเนี่ยไบรตัน
แล้วก็เราทำเช่นนี้ครับเพื่อชัยชนะไม่ได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นแต่ต้องแสดงให้เห็นถึงการเล่นในระดับสูง
ลงมากันช้าเกินไปครับโอ้โหนี่ทิ้งไปที่ว่างสวยมากครับแล้วก็วิ่งตัดจากริมเส้นเข้าในมาหาบอลครับ
ทางฝั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้เนี่ยหงุดหงิดเล็กน้อยถึงปานกลางเลยครับ โอ้โห เกาศีรษะจนวิกแทบหลุดเลย เพราะว่าทีมได้แค่คะแนนเดียว เป๊ปบอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยยิงเข้ากรอบครั้งแรกได้ประตูเลยครับ มันไม่แปลกใจเลยที่ผมจะกล้าพูดว่าลูกทีมของผมนั้นเล่นดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าผลการแข่งขันนั้นไม่ได้ออกมาตามที่คาดหวังเอาไว้ แต่นี่คือฟุตบอล และมันเป็นไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ เราทำทุกอย่างแล้วเพื่อชัยชนะ
ไม่มีโอกาสลุ้น
ขณะที่มาร์คัส แรชฟอร์ดครับผู้ทำประตูชัยให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเชือดวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สที่โมลินิวส์กราวด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เขาโดนเอริกเทนฮาก drop จาก สิบเอ็ด ตัวจริง เนื่องจากว่าเขาพลาดมาประชุมทีมไม่ทันครับ เนื่องจากนอนตื่นสายครับ
สำหรับทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดหลังมายิงโชว์ซะเลยครับ
โชคดีครับแค่นอนตื่นสายแต่ไม่อายยิงประตูนะครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถาม
เริ่มต้นเนี่ยจากริมเส้นเลยครับ
เอริกเทนฮากครับเกี่ยวกับประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดในการไปเซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์ในซาอุดีอาระเบีย
ตัวต่อตัวจอนนี่ แบกมาแล้วเนี่ยครับทำชิ่งกัน ง่ายๆเลยนะครับ แล้ว
ปรากฏว่าเทนฮากเสยผมหนึ่งทีแล้วบอกว่า
ยิงโอ้โห ก่อนหน้านี้ก็พยายามเล่นแล้วเฟร็ดชิ่งไปนี่เล่นต่อไม่ได้นะครับคราวนี้ก็บูโน่เนี่ยบูโน่ก็ให้ดูขาดขาดแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่งได้
เราอย่าคุยเรื่องอดีตกันเลย มาพูดถึงเรื่องของอนาคตจะเหมาะสมกว่า ทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับกำชัยชนะได้สำเร็จครับด้วยการบดเอาชนะเลสเตอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งในเกมที่พิลึกพิลั่นจริงๆครับ นั่นก็คือการพังประตูตัวเองถึง สอง ครั้งของวาลฟาสครับไอทิศจาก เบลเยียมครับยิงเข้าประตูตัวเองไป สอง ที ส่วนอีกหนึ่งเกมครับที่เพิ่งจบไปเมื่อคืนวันอาทิตย์ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เสมอในถิ่นกับเชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ได้ทำการเจรจากับองค์กรการกุศลเพื่อผู้ลี้ภัยในสหราชอาณาจักรครับ นั่นก็คือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับ ชุดแข่งของพรีเมียร์ลีกในปีนี้ของ Forest เนี่ยไม่มีผู้สนับสนุนตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนะครับ เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยเรียกเงินจำนวนสูงเกินไปครับจนกระทั่งสุดท้ายเลือกที่จะ ทำงานกับองค์กรการกุศลดีกว่า
ตั้งมาแล้วโอ้โห
ตารางคะแนนในตอนนี้นะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนำห่างนะครับอยู่ที่ เจ็ด คะแนนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าและเต็งหนึ่งอยู่ที่อันดับ สอง อันดับ สาม คือนิวคาสเซิลที่เพิ่งหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่ หก เกมครับ หลังจากที่พวกเขาเสมอกับลีดส์ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และอันดับ สี่ คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท้ายตารางนั้นเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับ กองบ๊วยมีอยู่ สิบสอง คะแนนนะครับ วูฟแฮมป์ตันมีอยู่ สิบสาม คะแนน ฟอเรสต์กับเวสต์แฮมแต้มเท่ากันครับที่ สิบสี่ คะแนน ดาราซัลโวในตอนนี้ครับ นั่นก็คือเออร์ลิง เบลท์ ฮาลันด์นะครับ ดาวยิงปีศาจจากนอร์เวย์นะครับ ตอนนี้ซัดไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ตามมาห่างๆอย่างห่วงๆ โดยแฮร์รี่เคนครับ สิบสาม ประตู แล้วก็อีวานโทนี่ สิบสอง ประตู
ของครึ่งแรก
นัดต่อไปเตะ สี่ วันซ้อน เริ่มตั้งแต่คืนนี้ครับ ติดตามกันเองแล้วกันนะไอทิศเอ้ย
พิกฟอร์ดปัดแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ ไม่ปัดก็ไม่ได้เลยครับ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี ใครใช้ซิม True ดูคลิปไฮไลท์และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีกฟรี สแกนได้เลย